ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกอบการร้านค้ากลุ่ม OTOP หน้าศาลากลางจังหวัดเลยร่วมประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ประกอบการร้านค้าและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่ม OTOP ที่มาจำหน่ายสินค้าบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลยค่ะเพื่อร่วมประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งรัฐบาลดำเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและลดภาระค่าครองชีพของประชาชนนะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าก็ได้ไปแต่ละร้านค่ะแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจผู้ประกอบการร้านค้าแล้วท่านก็ทดลองใช้คนละครึ่งเลยซื้อสินค้าด้วยตนเองเลยนะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซื้อจริงนะคะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแล้วท่านก็ยังเชิญชวนให้ร้านค้าไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ประชาชนคนไหนนะคะก็เชิญชวนประชาชนด้วยเหมือนกันให้ใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง
อ๋อ ซื้อจริง ครับ ครับ
พลัส เพื่อให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดเลยค่ะ
โอกาสนี้ครับนายชัยพจน์เจริญพงษ์จรุนพงศ์ครับท่านก็ได้กล่าวว่าโครงการคนละครึ่งพลัสครับเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนและเป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดเลยเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนอีกด้วย โดยจังหวัดเลยครับพร้อมสนับสนุนการดำเนินโครงการอย่างเต็มที่ครับทั้งในด้านการประชาสัมพันธ์การอำนวยความสะดวกและการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่โอกาสนี้ครับก็ขอเชิญชวนประชาชนมาเลือกซื้ออาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของที่ระลึกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลย
ค่ะตลาดที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยเขาจะจัดทุกวันพุธ
อ๋อ
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ได้ว่าใช้ได้แค่ทุกวันพุธนะใช้ได้ทุกวันเลย
จะวันพุธ ทุกวันทุกวัน
ไม่เกินวงเงินที่รัฐบาลเติมให้สองร้อยเราเติมอีกสองร้อยก็คือใช้ได้วันละสี่ร้อยใช้ได้ทุกวัน
สี่ร้อยสี่ร้อยคือใช้ได้ทุกที่ทุกวันนั่นแหละ
แต่ตลาดตรงนี้ตลาดหน้าศาลากลางที่เขาเอาสินค้ามาลดราคาพิเศษเนี่ยจะมีทุกวันพุธนะคะ
เออ เป็นตลาดวันพุธใช่ไหมครับอันนี้คืออ๋อ
ใช่